สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีธนู ประจำเดือนมกราคม 2566 หรือปี 2023 การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่การเงินนะคะ เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของคนที่เกิดราศีธนู ซึ่งเป็นไพ่ที่ดีนะคะ บ่งบอกในเรื่องของธุรกิจการงานการลงทุนนะคะ เป็นคนที่มีหัวการค้าแหละนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของงานเนี่ยก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้านะคะ หรือว่าคนที่ไปสมัครงานก็สมัครงานง่ายนะคะ หรือว่าส่งผลดีกับเรื่องของลูกค้าประจำด้วยนะคะ ฉันถือว่าเป็นไพ่ที่เกิดโอกาสหรือเกิดสภาพคล่องทุกเรื่องนะคะ แต่สิ่งที่อยากจะเตือนก็คือเรื่องของอารมณ์เรื่องของความคิดอาจจะต้องควบคุมนิดนึงนะคะ รวมถึงในเรื่องของโอกาสที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องทำให้เป็นโอกาสระยะยาวนะ จะทำให้เรื่องของการเงินต่อยอดออกไปได้อีกนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้นะคะ จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานนะ ถือว่านะคะ ก็ยังมีการทำงานที่เคลื่อนไหว แต่ให้ระวังเรื่องของความไม่เข้าใจกัน รวมถึงนะคะ ความรับผิดชอบอาจจะมากกับตำแหน่งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของการขยายงาน หรือการพูดคุยธุรกิจกับตำแหน่งของหัวหน้าที่เป็นผู้ชายเนี่ย อาจจะต้องระวังสักนิดหนึ่งนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงาน อาจจะมีการกลับมาช่วยเหลือกันนะคะ แล้วก็เข้ามานะคะ แก้ไขสถานการณ์ให้กับคนที่เกิดนะคะ ราศีธนูด้วย ฉะนั้นถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆเลย หรือคนที่เกิดราศีธนูเอง อาจจะต้องนะคะ กลับไปขอคำแนะนำนะคะ หรือกลับไปติดต่อธุรกิจการงานกับคนเก่าๆ ที่เคยนะคะ ให้การช่วยเหลือกันมาก่อนแล้ว ฉะนั้นถือว่าดีมากๆนะคะในตำแหน่งของตัวบ้านนะคะ แล้วก็ตัวรานี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ ส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ ก็มองว่าอาจจะเป็นเดือนที่ ตัวบ้านหรือตัวร้านเนี่ยดึงดูดในเรื่องของการทำงานเข้ามา หรือคนในบ้านนะ ก็เป็นคนที่ขยันมากๆ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะคะ ก็จะเป็นคนที่เคลื่อนไหวกับเรื่องของการทำงานนะ ค่อนข้างมากด้วย ส่วนคุณสุภาพบุรุษก็ต้องทำงานกับคุณสุภาพสตรีนะคะ ก็มองว่าคนในบ้านหลังนี้เป็นคนที่ขยันนะ และเป็นคนที่สร้างงานนะคะ หรือว่าทำงานตลอดเลย คือบางคนที่ทำงาน 7 วันเลยนะ อันนี้ถือว่าดี รวมถึงนะคะ คนในบ้านนะคะ อาจจะมีข่าวดีทั้งเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของการเรียนนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางกลับมารวมกลุ่ม รวมญาติหรือการกลับมานะคะ ร่วมงานกันนะกับคนในบ้านหลังนี้นะคะ ถ้าบ้านนะคะอยู่ใกล้นะคะ ทางสามแพร่ง นะคะ อันนี้ให้หาของมงคลมากันมาแก้นะ จะทำให้สุขภาพร่างกายของคนในบ้านดีนะคะ ก็ถือว่ายังเป็น บ้านที่เห็นคนเก่งคนขยันน่ะนะคะ แล้วก็ข่าวดีเรื่องงาน บางคนนี่งานเยอะมากนะคะ ก็อาจจะค่อนข้างที่จะเหนื่อยด้วย ฉะนั้นก็ต้องให้กำลังใจกันนะ แล้วก็เรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ ถึงแม้จะมีปัญหาอะไรกันก็ยังปรับกันได้นะคะ ในตำแหน่งนะคะของญาติพี่น้องที่ถือว่าดี ญาติรวย ญาติมีตังนะคะ น่าจะเข้ามาให้การช่วยเหลือกัน หรือนำข่าวดีด้านการเงินหรือการลงทุนมาให้นะคะ ในตำแหน่งของบริวารนะคะจะเป็นเดือนที่รับบริวารเพิ่มนะคะ หรือได้บริวารเก่งนั่นแหละนะคะ เข้ามาช่วยเหลืองานหรือเข้ามาทำให้เกิดการประสานงานที่ดีนะคะ และตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะ จะมีข่าวดีนะคะ ด้านการเรียนการศึกษาคืออาจจะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่ากำลังจะสอบหรือแข่งขันนะคะ หรือเตรียมตัวอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ ก็อาจจะมีเรื่องของการอ่านหนังสือมากขึ้นนะคะ หรือว่ามีความขยันมากขึ้นนะคะ หรือได้รับนะความรับผิดชอบหรือได้รับโอกาสด้วย ก็ทำให้เรื่องทั้งงานกับเรื่องของการเรียนน่ะเด่นกับตำแหน่งของลูกนะคะ หรือหลานด้วย หรือว่าอาจจะเข้ามานะคะ ส่งเสริมดวงชะตากับคนที่เกิดราศีธนูนะคะ และตำแหน่งของเพื่อนนะคะ ก็ให้ระวังปัญหาความไม่เข้าใจกันนะคะ โดยเฉพาะคนไหนที่จะลงทุนกับเพื่อนเนี่ยนะคะ ก็อาจจะต้องแบบระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าไม่ใช่ว่าลงทุนไม่ได้นะ เพียงแต่ว่าเดือนนี้เพื่อนนี่อาจจะไม่ได้ส่งเสริมดวงเท่าที่ควรนะคะ ถ้าจะมีความคิดที่จะลงทุนร่วมกันน่ะ จะต้องพากันไปทำบุญเสริมดวงคู่บารมีนะคะ ถึงจะทำให้เรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนกับเพื่อนเนี่ยนะคะ ดีแล้วก็ราบรื่นนะคะ และตำแหน่งนะคะของการช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ อาจจะเป็นคนที่เป็น พ่อม่ายแม่ม่ายนะ เข้ามาให้การช่วยเหลือกันนะคะ ก็มองว่าคนที่เกิดราศีธนูนี่ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะกับเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหานะที่ยังทำให้กังวลใจเกิดขึ้นบ้างนะคะ ก็ไพ่ยิปซีก็อาจจะเตือนนิดหน่อยนะคะ ว่าอย่าไปกังวลใจมาก แล้วก็ต้องพยายามควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของความรักด้วย แล้วก็เรื่องของสุขภาพนะคะ อาจจะต้องดูแลตัวเองให้มากๆหน่อย โดยเฉพาะบริเวณช่องท้องกระเพาะอาหารเนี่ย เรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของมิตรภาพ เรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆ อาจจะต้องมีนะคะ แล้วก็เลิกจู้จี้จุกจิกนะคะ จะทำให้เรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ มีความสุขมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีธนูนะ การทำงานของคนที่เกิดราศีธนูนะคะ ขึ้นอิทธิพลของไพ่งาน2ใบนะ ก็ถือว่าเดือนนี้งานยังค่อนข้างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขยายธุรกิจนะคะ หรือโอกาสด้านการทำงานยังเกิดขึ้นในช่วงนี้ แต่สิ่งที่อยากจะให้รอบคอบก็คือเรื่องของปัญหากับหัวหน้าปัญหากับเพื่อน อันนี้ให้ไปปรับนะคะ รวมถึงนะคะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายเกิดขึ้นด้วยนะ คือบางคนเนี่ยนะคะ อาจจะโยกย้ายกลับไปทำงานที่เก่านะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของความคิดที่อยากจะขอทำเรื่องย้ายกลับไปที่ถิ่นฐานบ้านเกิด ถามว่ามีโอกาสไหมไพ่ก็ขึ้นแล้ว ถือว่ามีโอกาส ฉะนั้นคนที่ทำงานประจำนะคะ ก็ควรที่จะขยันให้มากๆแล้วกัน อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นนะ จะทำให้ การทำงานนี่ยังส่งผลดีอยู่นะแต่ต้องขึ้นกับความขยันนะคนไหนที่ฝึกฝนอบรมงานนะคะก็มองว่าต้องฝึกฝนอบรมงานไปก่อนนะคะถึงจะได้ยกย้ายกลับไปทำงานใกล้ๆบ้านนะอาจจะต้องใช้เวลานะคะสักหน่อยหนึ่งนะคะแต่ถือว่ามีโอกาสแน่นอนนะคะคนที่ว่างงานอยู่นะคะขอให้ไปสมัครงานนะเดือนนี้จะสมัครงานง่ายนะคะโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนเนี่ยให้รีบไปนะคะส่วนคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะก็ถือว่าการงานยังส่งผลในด้านดีนะคะ ก็เป็นคนที่มีลูกค้าประจำอยู่แล้วแหละนะคะแต่ถ้าเดือนนี้มีความคิดที่จะขยายในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะก็อาจจะต้องขยายในกลุ่มเก่าๆนะคะหรือลูกค้าเดิมๆไม่ควรลงทุนนะคะในเรื่องของการเงินเยอะเพื่อที่จะขยายงานในช่วงปลายเดือนแต่เหมาะที่จะเป็นช่วงที่ต้องขยายช่องทางนะคะในเรื่องของการทำธุรกิจมากกว่านะจะทำให้เรื่องของการนะคะเข้ามาใช้บริการหรือการเข้ามาซื้อสินค้านี่นะคะจะเกิดประโยชน์กับคนที่เกิดนะคะราศีธนูนะคะฉะนั้นมองว่าการขยายธุรกิจต้องค่อยเป็นค่อยไปแต่สิ่งที่สำคัญคือการขยายช่องทางจะเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะรายได้การเงินดีนะคะก็ขึ้น3เหรียญขึ้นไพ่คิงเหรียญรายได้การเงินก็มีสภาพคล่องแล้วก็ธุรกิจที่ลงทุนก็เกิดกำไรด้วยรวมถึงนะคะอาจจะมีโชคในเรื่องของการเงินนะคะก็มองว่าคนไหนที่ทำงานนะมองว่าจะได้ถูกขึ้นเงินเดือนไหมถูกขึ้นเงินเดือนนะเพราะไพ่การเงินสวยคนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะก็เป็นธุรกิจการงานที่มีลูกค้าประจำนะคะเรื่องของการเงินนะคะเรื่องของรายได้ก็เข้ามานะคะไม่ขาดสายนะคะแต่คนที่เกิดราศีธนูเองต้องควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายนะคะเพราะว่าหารายได้ได้มากก็ใช้จ่ายเยอะนะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของการช็อปสินค้าเนี่ยนะคะต้องระมัดระวังนะอาจจะต้องแบบ วางแผนนะคะหรืองบประมาณของตัวเองให้ดีๆหน่อยไม่งั้นมันจะมีเรื่องของการเงินหรือค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้เกิดประโยชน์นะแล้วก็ทำให้เรื่องของการเงินรั่วไหลออกไปได้นะคะคนไหนที่ทำธุรกรรมนะคะการเงินนะคะผ่านช่องทางออนไลน์ต้องระวังในช่วงปลายเดือนเพราะว่ามีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงได้หรือเกิดความผิดพลาดได้มันจะทำให้มีปัญหากับเรื่องของการเงินฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังนะคะช่วงนะคะ10วันสุดท้ายนะคะของเดือนมกราคมต้องควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายนะคะให้มากๆหน่อยนะคะก็เป็นคนที่มีการเงินสวยอยู่แล้วแหละแต่ว่าอิทธิพลของไพ่5เหรียญนี้ก็คือใช้จ่ายเยอะนะคะโดยเฉพาะชอบช็อปไงนะคะฉะนั้นเราต้องรอบคอบนิดนึงนะคะแล้วก็อย่างที่เตือนไปถ้าเราทำธุรกรรมด้านทางออนไลน์เนี่ยนะคะก็ต้องระมัดระวังให้มากที่สุดแต่ถ้าคนที่เกิดราศีธนูนะคะไม่ได้มีเรื่องของการใช้จ่ายที่เกินตัวนะก็อาจจะเป็นช่วงเดือนที่รายได้การเงินเนี่ยมันต้องจัดโปรโมชั่นให้กับกลุ่มลูกค้าด้วยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของธุรกิจที่เราทำเนี่ยมันต้องมีส่วนลดนะคะหรือต้องมีเรื่องของของแจกของแถมอันนี้มองว่าถูกโฉลกนะเป็นเรื่องของการกระตุ้นนะในเรื่องของการซื้อสินค้าให้เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วไปลดสต็อกของให้น้อยลงนะคะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่สิ่งที่จะเตือนก็คือการใช้จ่ายที่เกินตัวนี้ให้ไประวังแล้วก็ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินไม่ควรไปค้ำประกันให้ใครนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่ต้องมองว่าสำหรับคนโสดนะอาจจะพบรักต่างวัยนะคะเพราะตำแหน่งคู่ครองคนรักนี่เป็นคนที่มีฐานะนะอาจจะเป็นคนผิวขาวเป็นคนทำงานด้านการเงินเป็นคนเก่งนะคะเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะเป็นแบบคนเก่าๆก็ได้นะกลับเข้ามาหรือมีคนแนะนำในเรื่องของความรักมาให้นะคะแต่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะคนโสดอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะเพราะว่านะคะอาจจะมีปัญหาการคบซ้อนนะหรือความสัมพันธ์ที่เข้ามานะคะยังต้องนะคะใช้เวลาในเรื่องของการพัฒนากันไปก่อนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่เป็นความรักที่ดีเกี่ยวข้องกันในเรื่องงานเรื่องธุรกิจช่วยกันนะคะดูแลครอบครัวดูแลลูกนะคะเรื่องการเงินการทองดีนะคะแต่เรื่องของความรักต้องปรับนะคะเพราะว่าความรักไม่ได้ดั่งใจแล้วไม่มีเวลาใกล้ชิดกันเลยนะคะต่างคนต่างทำงานนะคะต่างคนต่างไม่รู้ใจกันแล้วรวมถึงอิทธิพลของไพ่มือที่3นะมีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยนะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาด้านการเงินด้วยนะเข้ามากระทบความสัมพันธ์นะคะอันนี้ให้ไปปรับกันให้มากๆนะคะสุขภาพร่างกายนะก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับหัวใจความดันการไหลเวียนของเลือดนะคะโรคเครียดนะคะแล้วก็นะคะช่องท้องกระเพาะอาหารไม่ค่อยดีนะการทำงานของไตถุงน้ำดีท่อน้ำดีกระเพาะปัสสาวะจะอักเสบนะคะเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะหรือว่าเรื่องของน้ำหนักตัวนะจะเป็นส่วนหนึ่งทำให้เรามีการปวดกระดูกโดยเฉพาะคนที่ชอบดื่มน้ำนะคะที่มีความหวานมากจนเกินไปอันนี้ไม่เสียหายหรอกแต่ให้ไปลดเวลาการดื่มลงหน่อยคือบางคนที่ดื่มทั้งวันทั้งคืนเลยเราก็พยายามดื่มอย่ามากนะคะหรือลดปริมาณช่วงเวลาการดื่มลงนะคะจะทำให้โครงสร้างกระดูกดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็นะคะในเรื่องของการทำงานของม้ามไม่ค่อยดีนะอาจจะเป็นเดือนที่มีการปวดเหงือกปวดฟันด้วยนะคะแล้วก็อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อการทำงานของตับหรือฮอร์โมนนะอาจจะมีปัญหานะคะแล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการผ่าตัดอาจจะเข้ามานะคะ แล้วก็บางคนที่มีเรื่องของการรับประทานอาหารเสริมหรือรับประทานวิตามินนะอาจจะต้องปรึกษาคุณหมอนะคะจะได้มีการรับประทานที่ถูกต้องนะคะแล้วบางคนที่รู้สึกว่าเครียดเยอะนะพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอก็อยากจะขอนะคะในเรื่องของ ยานะคะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิตามินหรือยาบำรุงมาช่วยทำให้เราผ่อนคลายแล้วก็นอนหลับนะคะได้ดีนะคะฉะนั้นในเรื่องของตัวยาเนี่ยนะคะเราต้องเข้าไปพบแพทย์หรือปรึกษาคุณหมอเท่านั้นนะอย่าไปซื้อรับประทานเองมันจะส่งผลกับเรื่องของตับแล้วก็ม้ามนะคะแล้วทำให้ส่งผลเสียนะคะฉะนั้นการรับประทานนี้ต้องปรึกษาคุณหมอเท่านั้นนะคะ คุณสุภาพสตรีก็มดลูกช่วงล่างไม่ค่อยดีนะปัญหาเรื่องของประจำเดือนบางคนเนี่ยเวลารอบเดือนมาเนี่ยปวดท้องมากนะคะฉะนั้นอาจจะต้องแบบดื่มน้ำให้มากหน่อยในช่วงนี้อิทธิพลของไพ่คุณหมอเข้ามาดูแลอยู่นะคะฉะนั้นถ้ามีปัญหาอะไรก็จะเจอคุณหมอที่เก่งคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญนะคะเข้ามาให้คำแนะนำนะคะในเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยแล้วเดือนนี้ยังเห็นอิทธิพลของไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะคนไหนที่มีเรื่องของการบนบานศาลกล่าวนะมาประมาณ 4 เดือนแล้วนะคะ ถ้าได้ให้กลับไปแก้นะคะ ไม่อย่างนั้นอาจจะมีปัญหาสุขภาพเรื้อรังนะ ส่วนในเรื่องของการสร้างกุศลผลบุญเป็นสิ่งที่จำเป็น แล้วก็การสร้างกุศลนะคะ กับคุณพ่อคุณแม่เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ ต้องทำในเดือนนี้ แล้วก็เรื่องของการไปทำบุญข้างนอก ไม่ว่าจะเป็นการร่วมนะคะ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาล ผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าการทำบุญทางด้านสื่อออนไลน์นะ ก็ถือว่าเกิดประโยชน์กับคนที่เกิดราศีธนูนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเองนะ ที่ต้องดูแลและใส่ใจ สุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่ใกล้ชิดด้วยนะคะ หรือคนใกล้ชิดน่ะ คนในครอบครัว อันนี้ก็ต้องไปเตือนกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันอาทิตย์นี้ส่งผลดีนะคะ กับเรื่องงานแล้วก็เด่นเรื่องเงินนะ รายได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็การเงินจะไม่ได้เข้ามาช่องทางเดียวละ มันจะมีการเงินเข้ามามากกว่า1ช่องทาง แล้วก็ยังมีลาภลอยกับเรื่องของการเงินอีกนะคะ จะซื้อจะขายอะไรนะคะ ก็เกิดประโยชน์หมดเลย ส่วนในเรื่องของความรักนี้คนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาสจะเลือก ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีค่ะ ส่งเสริมดวงกันทั้งเรื่องงานแล้วก็การเงินนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ถ้าว่างงานอยู่ให้ไปสมัครงานเลย จะสมัครงานง่าย แต่ถ้ามีความคิดจะทำธุรกิจทำได้ไหมทำได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เร็วนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นะคะ เด่นเรื่องงาน อาจจะเป็นเดือนนะคะที่มีโอกาสนะคะที่ดี โดยเฉพาะอาจจะได้เจอคนเก่าๆด้วยนะคะ ที่อาจจะกลับเข้ามาสนับสนุนเรื่องของการทำงานกันในช่วงเดือนนี้นะคะ มีความคิดที่จะโยกย้ายกลับไปที่เก่าได้ไหม อิทธิพลของไพ่ที่เก่าขึ้นมา รวมถึงการเดินทางกลับไปถิ่นฐานบ้านเกิดก็ขึ้นมาด้วย แต่ยังไม่ใช่เดือนนี้ อาจจะต้องใช้เวลานะ แต่ถือว่ามีโอกาสแน่นอน ฉะนั้นเดือนนี้ถือว่าการทำงานกับคนเก่าๆนะ หรือกับลูกค้ากลุ่มเดิมๆ ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นกับคนที่เกิดวันจันทร์อยู่ คุณสุภาพสตรีเด่นนะ หรือสามารถขอความช่วยเหลือกับตำแหน่งนี้ได้ ส่วนการเงินรายได้มาจากงานนะคะ และเรื่องของความรักมีโอกาสพบรักจากการทำงานนะ พบรักต่างวัย รวมถึงคนเก่าๆจะกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามจะกลับมาปรับกันได้ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ถ้าติดบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ให้กลับไปแก้นะ จะทำให้ดวงนะคะ มีความสุขนะคะ แล้วก็มีความสำเร็จได้รวดเร็วนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนี่ก็เด่นเรื่องงานนะคะ งานอาจจะมากนะคะ แต่ว่าจะเหนื่อยมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการรับผิดชอบอะนะคะ หรือว่าการทำงานที่มากหรือหลากหลายจนเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความเหนื่อยนะคะ ฉะนั้นก็อาจจะต้องอดทนนะคะ กับเรื่องของการทำงานบ้าง แล้วก็ให้ระวังปัญหาความขัดแย้งกับหัวหน้าหรือกับเพื่อน นะคะ อันนี้ให้ไปรอบคอบเรื่องของความใจร้อนนะคะ เพราะว่าบางคนที่ได้รับงานมามากก็อยากทำให้เสร็จนะ ก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาหรือความไม่เข้าใจกันบ้างนะคะ ส่วนคนไหนที่มีความคิดที่จะขยายธุรกิจนะคะ ไม่ควรรีบร้อนขยายธุรกิจกับคนกลุ่มใหม่ ควรที่จะหาข้อมูลไปก่อน แล้วเน้นการขยายธุรกิจกับคนกลุ่มเก่านะ จะทำให้เรื่องของการทำงานนะคะ หรือความหลากหลายกับเรื่องของการขยายธุรกิจนะจะส่งผลดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่ก็มองว่ารายได้มาจากงาน แต่เดือนนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขยายงานตำแหน่งของตัวบ้านตัวร้านอาจจะมีการต่อเติมซ่อมแซม หรือแม้แต่เรื่องสุขภาพร่างกายนะอาจจะมีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยมากนะ แต่ว่า เป็นความรักที่พัฒนายากนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกัน จะมีปัญหาความไม่เข้าใจกัน เรื่องของความขัดแย้งเรื่องของมือที่3มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธอันนี้ไม่เด่นเรื่องงานเลยนะเป็นเดือนที่บางคนนี่ว่างงานอยู่ นะคะยังไม่อยากไปทำงานหรือบางคนว่างมานานแล้ว นะคือหยุดงานมาประมาณ 3-4 เดือนแล้วอะฉันต้องรอบคอบนะสำหรับคนที่ว่างงานควรที่จะกระตุ้นตัวเองนะคะควรที่จะไปสมัครงานนะจะทำให้เรื่องของการทำงานเกิดความก้าวหน้าส่วนคนไหนที่ไม่ได้ว่างงานก็เป็นเดือนที่ต้องกระตุ้นกับเรื่องของการทำงานบางทีงานอาจจะไม่ใช่งานที่เราถูกใจมากโดยเฉพาะคนไหนที่กำลังฝึกฝนอบรมงานน่ะก็ต้องใช้ความอดทนอย่างเยอะๆกับเรื่องของการทำงานด้วยเดือนนี้จะมีคนเข้ามาจู้จี้จุกจิกเยอะนะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะคะถ้ามีความคิดจะลาออกจากงานนะอย่าพึ่งนะคะให้รอดูสถานการณ์ไปก่อนส่วนการเงินนี่มองว่าเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายนะคะจุกจิกเข้ามาตลอดเวลาคือบางคนว่างงานอ่ะไม่มีรายได้ก็มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะส่วนคนที่ทำงานอยู่แล้วมีรายได้ประจำเนี่ยการเงินมันก็เหมือนกับว่าอาจจะไม่ได้เพิ่มนะแต่ค่าใช้จ่ายนี่ไหลออกไปหมดเลยนะฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธเนี่ยต้องควบคุมเรื่องของการเงินด้วยแล้วก็นะปัญหาเรื่องของการค้ำประกันนะคะหรือว่าปัญหาในเรื่องของคนที่จะเข้ามาหยิบยืมเงินนี่ต้องระวังนะคะก็ยังเป็นเดือนที่การเงินน่ะพยายามอย่าเคลื่อนไหวเยอะนะคะแล้วก็เรื่องสุขภาพด้วยนะหรือว่าการต่อเติมซ่อมแซมเข้าของเครื่องใช้อาจจะทำให้มีปัญหาการเงินนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดไม่เด่นเลยส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะความรักก็จะมีปัญหากันนะความรักไม่ได้ดั่งใจแล้วความรักมีช่องว่างนะ รู้สึกว่าความรักนี่ไม่มีความสุขอันนี้ให้ไปปรับกันสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะเจ็บป่วยบ่อยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของช่องท้องกระเพาะอาหารอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อเนี่ยจะเป็นมากแล้วก็โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีที่เตือนไปอะเวลาเป็นรอบเดือนเนี่ยจะเจ็บท้องมากๆเลยฉะนั้นต้องดื่มน้ำพักผ่อนให้เพียงพอนะคะและพยายามจะไปรับประทานอาหารที่ มีรสจัดมากนะคะแล้วก็มีรสชาติที่เข้มข้นแค่รสชาติเดียวอ่ะอันนี้ต้องคุมเรื่องของรสชาติหรืออาหารด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของการกินจุกกินจิกเนี่ยนะจะเป็นปัญหานะคะอันนี้ก็ให้ไปควบคุมแล้วก็รับประทานให้เป็นเวลาแล้วกันคนไหนที่จะรับประทานวิตามินหรือยาอย่างที่พูดไปตอนต้นต้องปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะอย่าไปซื้อรับประทานเอง คนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันพฤหัสบดีนะถ้าทำงานนะข้าราชการเป็นแพทย์เป็นพยาบาลนะขายแก๊สขายน้ำมันขายสารเคมีนะคะแล้วก็นะคะทำงานขายประกันภัยประกันสุขภาพประกันชีวิตน่ะ รวมถึงนะคะคนที่เป็นล่ามด้วยนะคะ คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งลี้ลับนะครูบาอาจารย์นะคะงานด้านโหราศาสตร์นะคะ แล้วก็คนที่ทำงานกับคนต่างชาติอันนี้มองว่าถูกโฉลกคนขายของเก่าด้วยนะขายของมือสองอันนี้มองว่าถูกโฉลกนะคะแต่ถ้าไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้นะคะก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือมีการยกย้ายเกิดขึ้นบ้างแต่ว่าสถานการณ์มันไม่ได้แย่ทำให้เกิดความรู้สึกที่พึงพอใจหรือยังรับได้อันนี้ถือว่าไม่ได้เกิดปัญหากับเรื่องของการทำงานแต่ต้องเตรียมพร้อมกับการปรับเปลี่ยนหรือต้องลุกขึ้นมากระตุ้นให้เข้ากับสถานการณ์ด้วยนะคะแล้วเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่าอาจจะมีปัญหาบ้างนะแต่ถือว่าจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือด้านการเงินแต่ก็ยังต้องควบคุมนะเรื่องของค่าใช้จ่ายเพราะว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เราจำเป็นต้องจ่ายด้วยฉะนั้นต้องจ่ายสิ่งที่จำเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นก็อย่าไปจ่าย ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดจะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายคนต่างถิ่นต่างชาติหรือพบรักกับคนที่ประกอบอาชีพข้างต้นต้องมองว่าคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนี้ดวงค่อนข้างแข็งนะคะคนที่เข้ามาก็ต้องเป็นคนที่ประกอบอาชีพที่พูดไปนั่นแหละนะจะทำให้อยู่กันยาวนะส่วนคนที่มีคู่นะหรือสามีภรรยาต้องระวังจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันนะคะโดยเฉพาะนะคะในเรื่องของมือที่3อันนี้ให้รอบคอบด้วยสุขภาพร่างกายก็ถือว่ายังมีอิทธิพลของไพ่เสียหายอยู่นะคะก็ควรที่จะหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริจาคเลือดผ้าห่อศพโลงศพนะคะจะทำให้นะคะดวงสุขภาพดีมากขึ้นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องอยู่บนความไม่ประมาทก็ต้องหาเวลาไปตรวจสุขภาพด้วยนะคะจะทำให้นะมีการดูแลรักษาได้อย่างถูกต้องนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะก็จะอิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามาทับนะคะเดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนที่เหนื่อยมากๆกับเรื่องของการทำงานด้วยปัญหาค่อนข้างมากแต่สามารถแก้ไขได้อาจจะเป็นเดือนที่เราทำงานคนเดียวนะหรือความรับผิดชอบหรือปัญหาในทิ้งให้คนที่เกิดวันศุกร์แก้คนเดียวเลยนะคะก็คุณสุภาพสตรีเนี่ยอาจจะต้องลุกขึ้นมาแก้ไขด้วยตัวเองส่วนคุณสุภาพบุรุษเนี่ยต้องไปขอความช่วยเหลือกับคุณสุภาพสตรีนะถือว่านะคะจะสามารถแก้ไขปัญหาไปได้นะก็เป็นหนึ่งใบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องของการยกย้ายด้วย ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อนต้องใจเย็นๆต้องพยายามนะคะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปจะทำให้การทำงานยังเติบโตนะคะรวมถึงนะคะ คนที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเหล็กโลหะอะไหล่โลงกลึงสังกะสีนะทำประตูม้วน เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะคะเป็นช่างเป็นวิศวะนะคะรวมถึงนะคะคนที่ทำงานขายประกันนะคะต่างๆด้วย รวมถึงคนที่ขายอะไหล่ คนที่เป็นแพทย์เป็นพยาบาลเป็นนักกายภาพบำบัด อันนี้มองว่าเป็นอาชีพที่ถูกโฉลกแต่ก็เหนื่อยนะคะแต่มีความสำเร็จส่วนการเงินนี่ถือว่าค่าใช้จ่ายเยอะนะก็มีดวงที่จะถูกหลอกถูกโกงด้วยฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายนะคะแต่มองว่ามีอิทธิพลของไพ่ที่ควบคุมได้ฉะนั้นถ้าได้รับฟังคลิปแล้วนะคะอาจจะต้องนะคะควบคุมเรื่องของการเงินและก็หลีกเลี่ยงการให้คนอื่นหยิบยืมเงินแล้วก็ไม่เข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการค้ำประกันให้ระวังปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความนะคะการเงินนะคะก็จะนะไม่เกิดปัญหานะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดไม่เด่นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักความสัมพันธ์ต้องปรับกันนะคะ อาจจะมีปัญหาการทะเลาะนะคะ หรือว่าความไม่เข้าใจกันนะคะ เกิดขึ้น อันนี้ให้รอบคอบด้วยสุขภาพร่างกาย ก็เรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการผ่าตัดก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ตกเคราะห์นะคะ ฉะนั้นต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์ถ้าทำงานด้านการเงินบัญชีสินเชื่อ หรือว่าโรงรับจำนำอันนี้มองว่าถูกโฉลกนะแต่ถ้าไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้ต้องระวัง การทำงานอาจจะติดขัดไม่ราบรื่นโดยเฉพาะบางคนตกงานว่างงานอยู่นะคะ หรือว่าสมัครงานก็ยังไม่ได้ที่ที่ถูกใจหรือยังไม่ถูกเรียกตัวนะหรือคนที่ทำงานประจำก็ต้องระมัดระวังนะ อาจจะถูกปลดก็ได้นะคะ หรือว่าจะถูกลดเงินเดือนอ่ะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ทั้งเรื่องงานแล้วก็การเงินนะ เพราะว่างานก็มีปัญหาละ แต่คราวนี้ถ้าคนที่ตกงานเนี่ยนะคะควรที่จะหางานให้มันหลายที่หน่อย โดยเฉพาะช่องทางออนไลน์ต่างๆเนี่ยหาหลายๆที่นะจะทำให้เกิดโอกาส การเงินก็ค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ แล้วก็อย่างที่พูดไปแหละนะอาจจะถูกปรับลดเงินเดือน คือปรับลดเงินเดือน แล้วก็ให้บางอย่างมาแทนแล้วบางคนไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราอยากได้เงินมากกว่านะอันนี้เงินไม่ได้แต่ว่าอาจจะให้บางอย่างมาแทน ให้เป็นของขวัญของตอบแทนนะหรือว่าให้เป็นแบบ บัตรสมนาคุณน่ะนะคะ อะไรต่างๆนี่นะคะ ให้มาแทนแบบนี้ก็ไม่ค่อยถูกใจหรอกเราอยากได้เงินมากกว่านะคะ ฉะนั้นก็ถือว่าการเงินก็ยังไม่เด่นนะคะ รวมถึงบางคนนี่ไม่ได้ถูกปรับลดเงินเดือนหรอก แต่ใช้จ่ายเยอะนะคะ รั่วออกไปมากเลยนะคะ ก็คือต้นปีแล้วอะนะ เมื่อกี้ สนุกสนานมานะคะ พอมาดูอีกทีนึงโอ้โหค่าใช้จ่ายบานเลยนะ ต้องแบบเงินเดือนทั้งเดือนนี้ต้องไปจ่ายหมดเลยนะ แทบจะไม่เหลือเลย อันนี้ต้องควบคุมเรื่องการเงินนะ คนวันเสาร์การเงินจะค่อนข้างนะคะ มากนะ หรือใช้จ่ายออกไปโดยที่ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะคะ โดยเฉพาะคนที่ชอบช็อปเนี่ยต้องวางแผนให้ดีไม่งั้นกระเป๋าฉีกนะ รวมถึงนะคะ ต้องระวังปัญหาถูกหลอกถูกโกงด้วยนะคะ โดยเฉพาะทางด้านสื่อออนไลน์ต่างๆนี่ต้องรอบคอบเลยเนี่ยอยากเตือนเรื่องการเงินนะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีโอกาสที่จะพบรักนะคะ คือความโดดเดี่ยวว้าเหวใจอะนะอาจจะสิ้นสุดลงไปแล้วมีคนเข้ามาพูดคุย แต่ไม่ใช่รักแท้นะ เพราะว่าเวลาเราเหงาใจเนี่ยเราก็ต้องการหาเพื่อนคุย แล้วไปหาได้ที่ไหนล่ะ หาได้ทางสื่อออนไลน์นะคะ ก็ไม่ใช่คนที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้ แล้วก็ไม่ได้คบเราคนเดียวด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาต้องไปปรับ จะมีปัญหาความไม่เข้าใจกัน โดยเฉพาะเรื่องการเงินการทองนะ หรือคู่ครองคนรักนี่อาจจะมีเสน่ห์นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาผัวพันอันนี้ให้ไประมัดระวัง แต่ถ้าหากว่าสามารถคุยกันได้ปรับกันได้ความรักที่เป็นความสัมพันธ์ที่จืดชืด เป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าระหองระแหงกันจะกลับมารักกันมากขึ้น จะมีสีสันกับเรื่องของความรักมากขึ้นนะคะ ฉะนั้นถือว่ายังปรับกันได้นะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีธนูขึ้นต้นด้วยโอกาสที่ดีแล้วนะคราวนี้ในเรื่องของการขยายธุรกิจต่างๆอย่างที่พูดไปอาจจะไม่ได้เหมาะกับเรื่องของการขยายเยอะๆนะคะหรือว่าเหมาะกับการขยายธุรกิจกับคนกลุ่มใหม่ๆนะคะเพราะยังไงเราก็ต้องเน้นคนกลุ่มเก่านะคะแล้วก็เรื่องของการลงทุนในเรื่องของการลงทุนในช่วงนี้อาจจะไม่ใช่เหตุผลสำคัญกับเรื่องของการลงทุนมากๆอาจจะเน้นกับเรื่องของการขยายช่องทางหรือเพิ่มในเรื่องของสื่อออนไลน์เข้ามามากกว่ามันจะเป็นเรื่องของการลดต้นทุนด้วยนะแล้วทำให้เกิดโอกาสนะคะมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีธนูนะวันนี้เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงาน นะคะแล้วก็นำไปสมัครงานได้หรือพูดคุยธุรกิจได้นะคะก็คือวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะก็คือ วันพุธวันพฤหัส วันศุกร์และก็วันเสาร์นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรจะสอดคล้องกันหรือเปล่า ไพ่แสงสุขบอกงานดี นะคะถือว่างานที่เราทำเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะคะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะถือว่ารายได้การเงินก็ยังส่งผลดีนะแต่ว่าจะมีการถูกทวงถามหนี้สินบ้างนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้จ่ายหรือว่าการไปเสพติดอะไรบางอย่างเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาการเงินนะคะนี่ให้ไปรอบคอบแล้วกันรวมถึงนะคะรายได้การเงินยังแก้ไขไปได้นะแล้วยังทำให้เรื่องของการเงินนี่ยังเกิดความก้าวหน้าอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่ไพ่แสงสุขบอกคนโสดไม่เด่นนะอยากให้หลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะเพราะว่าเป็นความรักที่น่าที่จะมีปัญหาหรือคบหายากส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกันนะคะจะทำให้เรื่องของความรักดีมากขึ้นแล้วยังเป็นอิทธิพลของไพ่การสูญเสียด้วยนะฉะนั้นต้องระวังต้องไปเตือนคู่ครองคนรักเรื่องของการขับขี่ยวดยานพาหนะต้องระวังไม่งั้นจะเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดการสูญเสียเกิดขึ้นนะคะส่วนเรื่องของสุขภาพร่างกายให้ระมัดระวังเรื่องของการอักเสบในช่องปากอาการร้อนในรวมถึงนะคะโรคหัวใจความดันแล้วก็โรคเครียดนะหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะหรือการถูกของแข็งกระแทกบริเวณนะคะหน้าอกนี้ต้องระวัง ปัญหาด้านสายตาคือบางคนนี่ อาจจะเป็นตาบอดสีหรือว่ามีตาอักเสบหรือวุ้นในตาเสื่อมนะนี้ต้องดูแลด้วยนะคะ บางคนนี้แบบ ตานี่มีเลือดไหลออกมาเลยนะอันนี้ต้องดูแลให้ดีอย่าให้มันมีอะไรมากระแทกนะคะบริเวณช่วงบนนะคะต้องดูแลให้มากๆหน่อยนะ ก็นะคะช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ